สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการทำรายงานภาษีซื้อค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทประกอบกิจการมีทั้งที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทจึงมีภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อสินค้าหรือบริการที่นำมาใช้ในกิจการทั้งที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ถามว่ากรณีบริษัทได้รับใบกำกับภาษีที่ใช้ในกิจการที่ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือเป็นใบกำกับภาษีที่ใช้ได้ทั้งสองกิจการ เช่น ค่าน้ำค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ อย่างนี้บริษัทควรลงใบกำกับภาษีดังกล่าวในรายงานภาษีซื้ออย่างไรดีคะ
กรณีบริษัทประกอบกิจการทั้งที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทจะต้องนำใบกำกับภาษีทุกใบที่ได้รับมาลงในรายงานภาษีซื้อ แต่ต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปเท่านั้น ไม่รวมใบกำกับภาษีอย่างย่อ โดยที่บริษัทจะต้องหมายเหตุด้วยว่าเป็นรายการที่ไม่สามารถนำไปหักในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มได้ ทั้งนี้ในทางปฏิบัติเพื่อมิให้ผิดพลาดในขั้นตอนการนำไปเครดิตหรือขอคืน ให้แยกการทำรายงานภาษีซื้อเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นรายงานภาษีซื้อสำหรับกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยใบกำกับภาษีทุกใบในรายงานภาษีซื้อ ส่วนนี้เกิดจากการซื้อสินค้าหรือบริการที่นำมาใช้ในกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น ซึ่งบริษัทสามารถนำไปเครดิตหรือขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ทั้งหมด ส่วนที่สองเป็นรายงานภาษีซื้อสำหรับกิจการที่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยใบกำกับภาษีทุกใบในรายงานภาษีซื้อส่วนนี้ เกิดจากการซื้อสินค้าหรือบริการที่นำมาใช้ในกิจการที่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น ซึ่งเป็นภาษีซื้อต้องห้ามในการนำไปเครดิตหรือขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ บริษัทต้องนำไปรวมเป็นค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการคำนวณภาษีเงินได้เท่านั้น ทั้งนี้ให้บริษัทหมายเหตุตรงหัวรายงานภาษีซื้อส่วนนี้ว่าเป็นรายการที่ไม่มีสิทธิ์นำไปหักในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ด้วย ส่วนที่สามเป็นรายงานภาษีซื้อ โดยใบกำกับภาษีทุกใบในรายงานภาษีซื้อส่วนนี้ไม่สามารถแยกได้อย่างชัดเจนว่า เกิดจากการซื้อสินค้าหรือบริการที่นำมาใช้ในกิจการ ทั้งที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ซึ่งภาษีซื้อส่วนที่สามนี้ บริษัทต้องเฉลี่ยภาษีซื้อตามส่วนของรายได้ของแต่ละกิจการ และให้หมายเหตุว่าเป็นรายการที่เฉลี่ยภาษีซื้อตามส่วนของรายได้ของแต่ละกิจการ ทั้งนี้การนำภาษีซื้อไปใช้ในแบบภอ พอ สามสิบ จะต้องเป็นภาษีซื้อในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สาม เฉพาะภาษีซื้อที่เฉลี่ยได้ตามส่วนรายได้ของกิจการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น อย่าลืมอีกอย่างนะครับ ใบกำกับภาษีทุกใบจะต้องถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากคะ